เฮ้ย สวยแล้วไงไอ้ปัน
ฉันชื่อปัน ปันกร graphic designer ที่ตั้งใจจะมีชีวิตใหม่ที่นิวยอร์ก
ปันแต่งงานกับพี่นะ
แต่แล้วก็ต้องมาเจอกับพี่เพทาย
ปันได้กรีนการ์ดได้สัญชาติมันต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึงอะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยนะเว้ยไอ้ปัน
ฉันจะสืบของฉันเอง
และนั่นแหละค่ะ ชีวิตอันสงบสุขของฉันก็จบลง เมื่อฉันต้องตามหาเงินล้านของฉันคืน
เลือกได้ดีนะคะ
แต่มันไม่ง่ายแบบนั้น
คู่นี้คู่โปรดตลอดกาลเลย
เมื่อฉันได้พบเธอ คนที่ทำให้หัวใจฉันเต้นรัว
พลอยพิชชาคนเนี้ยจะต้องมีสิ่งที่ฉันตามหาแน่นอน
ตัวจริงสวยปะ
สวย ออร่าพุ่ง
พี่พลอยเขาลายจะตาย
แค่ส่งสายตาหวานคนก็ลุมและ ถ้าตกหลุมไปอะระวังหัวใจนะ
ไม่สิ ใครจะไปยอม
ต้องจริงจังกว่านี้
ระหว่างปันกับพี่พลอยอะช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆปะ
มาถึงขั้นนี้แล้ว ยังไงฉันก็ต้องไปต่อ
หัวใจมันสั่นมากขึ้นทุกครั้ง
เสร็จฉันแน่ คุณตัวหอม
ปันไม่อยากสืบกับพี่พลอยแล้วอะ
บางทีเราก็ต้องกล้าที่จะเสี่ยงบ้างนะ
เพราะว่าเจน่ารักกับปลางขนาดเนี้ยปลางไม่มีทางหลงคนอื่นได้หรอก
จุ๊บเหมือนเด็กเพิ่งหัดจูบเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าผู้ใหญ่เขาทำกันยังไง
ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกกับแกมากเท่าไหร่ ฉันขอแช่งให้แกรู้สึกกับเขามากกว่าเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ
โคตรทรมานเลยรู้ไหมคะ คนเราจะถอดใจกับความสัมพันธ์ได้ง่ายขนาดไหนอะ